บทบาทสำคัญของน้องลิซ่าไม่ขาดตกบกพร่อง ดินเนอร์หรูกับคุณแม่ กระแส frederic อาร์โนสื่อจับจ้องไม่พัก สวัสดีทีมแม่ทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อค่ะ กับบทบาทสำคัญของน้องลิซ่าไม่ขาดตกบกพร่อง ได้รับเสียงชื่นชมหนักมากจากการทำงานหนัก เปิดค่ายเป็นของตนเอง Loud Company อย่างประสบความสำเร็จตลอดปีที่ผ่านมา ล่าสุดเลยทางคุณแม่จิตทิพย์ได้มาลงรูปกับลูกสาวนะคะ มาลงรูปกับน้องลิซ่า ใช้แคปชั่นว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะ ใส่ชุดผ้าไหมไทยนะคะ ส่วนน้องลิซ่าเองก็ใส่ชุดหวานๆชุดก็สวยน่ารักนะคะ ดินเนอร์กับครอบครัวค่ะ ทางด้านของแฟนๆก็เข้าไปกดไลค์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงสื่อต่างก็ตีข่าวด้วยเช่นกันค่ะ โดยน้องลิซ่าก็ได้สร้างปรากฏการณ์สุดพิเศษมาร่วมเขาดาวประเทศไทย Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบห้า ณ ICONSIAM นะคะ ลิซ่าก็มีโชว์ performance ที่สมบูรณ์แบบขั้นสุดสมกับมาตรฐาน สวยสะกดทุกสายตา สื่อทั่วโลกต่างก็จับตามองนะคะ รวมถึงแฟนคลับต่างก็จับตามองกระแสคือร้อนแรงเป็นอย่างมากเลยละค่ะ ในปัจจุบันนี้มุมมองในเชิงบวกนะคะ ระหว่างความสัมพันธ์น้องลิซ่าและ CEO frederic อาร์โนหนุ่มหล่อทายาทในเครือ LVMH เครือยักษ์ เจ็ดสิบห้า แบรนด์ทั่วโลกนะคะ อาณาจักรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในตอนนี้ค่ะ สื่อและแฟนๆยังคงจับตามองอย่างต่อเนื่องนะคะ ถึงความสัมพันธ์ของ Frederic ค่ะ ที่ได้มาร่วมเขาดาวมาเยือนประเทศไทยกับน้องลิซ่านะคะ แฟนๆก็จะได้เห็นกันบนโซเชียลมีเดียค่ะ กับลุคเรียบง่ายสบายๆ มาเจอคุณพ่อมาโค มาเจอคุณแม่จิตทิพย์ รวมถึงการยกมือไหว้แบบไทยๆ ไทยสไตล์นะคะ กับความอ่อนน้อมถ่อมตน ลุคเรียบๆนะคะ feel นักท่องเที่ยว แฟนคลับก็ได้เจอกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักใจฟูหนักมาก รวมถึงนะคะน้องลิซ่าก็ยังพา Frederic ค่ะ ไปเที่ยวที่วัดอรุณ กับลุคชิลๆมากเวอร์นะคะ แฟนๆนี้น่ารักชื่นชมไม่ขาดปากกันเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนว่าสื่อทั่วโลกต่างก็ตีข่าวจับตามองกันหนักมากนะคะ ได้มีการรายงานข่าวนี้ รวมถึงสื่อต่างก็ได้มีการรายงานถึงการรับชมการถ่ายทอดสดพร้อมกันถึง สามสิบ ล้านคนนะคะ การสร้างมูลค่ารายได้ที่ลิซ่าได้มาร่วมเขาดาวน์ณประเทศไทย ก็สามารถทำให้ลิซ่า fever นะคะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวการจองห้องพักรีสอร์ทและอื่นๆอีกมากมาย ที่มีผลพวงหลังจากที่น้องลิซ่าได้มาร่วมเขาดาวน์ณประเทศไทยนะคะ สื่อได้มีการรายงานข่าวคาดว่ารายได้ได้เข้าประเทศไทยกว่า สองแสน ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ แฟนๆก็ออกมาชื่นชมอวยชมนะคะ ในระหว่างการทำงานบทบาทสำคัญของน้องลิซ่ากับครอบครัว มีเวลาว่างนะคะ มาใช้ชีวิตท่องเที่ยวกับคุณพ่อและคุณแม่ ในฐานะศิลปินดังระดับโลกในการจัดการบริหารเวลานะคะ ให้กับคนสำคัญได้อย่างครบถ้วน ทั้งในเรื่องการงานในฐานะศิลปินชื่อดังระดับโลก ในการออกงานต่างๆ ออกรายการวิทยุ ทำงานเกี่ยวกับผลงานเพลง การขึ้นปกนิตยสาร การขึ้นแสดงบนเวทีดังระดับโลกมากมาย รับรางวัลในฐานะไอคอนดังระดับโลกอย่างประสบความสำเร็จอย่างน่าประทับใจ รวมถึงในฐานะศิลปินผู้บริหารค่าย Loud Company นะคะ ก็ถือว่าเป็นค่ายน้องใหม่ เป็นค่ายเล็กๆนะคะ แต่เต็มไปด้วยประสบการณ์และศักยภาพที่ดีนั่นเองล่ะค่ะ ในระหว่างความสัมพันธ์ในเรื่องความรักก็เป็นที่น่าจับตามองนะคะ ระหว่างน้องลิซ่าและ CEO เฟเดริกนั่นเองล่ะค่ะ ที่แม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ